สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านคลิบแรนดอม ซึ่งเป็นพลังงานที่ไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่ง เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก่อนอื่นดิฉันขอกราบ นอบน้อมครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รอบๆตัวของข้าพเจ้า ได้เข้ามาเปิดพลังงานให้กับผู้ที่เข้ามารับชมแรนดอมครั้งนี้นะคะสำหรับไพ่ดิฉันได้เปิดไว้แล้วนะคะ ไพ่ใบแรก เป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่ง เปิดเครื่องยนต์ แล้วก็กำลังจัดการอยู่กับเครื่องยนต์ ซึ่งในภาพก็มีเพื่อนอีกคนนึง น่าจะเป็นช่างนะคะ ซึ่งเป็นการแบ่งงานกันทำ แบ่งหน้าที่รับผิดชอบกัน ถ้าจะเปรียบกับช่างหรือผู้เชี่ยวชาญคนนี้ก็คืออาจจะเป็นการดูแลรักษา ซ่อมแซม หรืออาจจะเป็นการดูแลสุขภาพ ซึ่งการผ่าเครื่องออกมาเปิดเครื่องยนต์ออกมาก็เหมือนกับการดูแลสุขภาพร่างกาย ไปหาหมอตรวจสุขภาพตามเวลา ตามระยะเวลานะคะ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็เปิดดูเครื่องยนต์ตามระยะเวลาใช่ไหมคะ ส่วนไพ่ใบต่อมา เป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งอยู่ท่ามกลางสายฝน แล้วก็อยู่ในเขตของเส้นขาว ภาพข้างหลังก็เป็นภาพวัด แล้วมีประกายของฟ้าที่ผ่าลงมา ก็หมายถึง การที่ผู้ชายคนนี้อยู่ท่ามกลางสายฝน มีเสื้อคลุมฝน ก็หมายถึง ท่านมีการป้องกัน เตรียมตัวไว้ก่อนแล้ว ใช่ไหมคะ อย่างถ้าเราพูดถึงสุขภาพ ก็หมายถึงท่านมีการป้องกันไปตรวจสุขภาพ ตามเวลาตามที่หมอนัด ส่วนอะไรที่จะเกิดขึ้น ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แต่ท่านก็ได้เตรียมตัวไว้อย่างดีแล้วตามภาพนะคะ ส่วนไพ่ใบที่3 ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ จะเป็นรูปผู้ชายคนหนึ่ง เบื้องหลังของผู้ชายก็จะเป็นน้ำเป็นท้องฟ้าที่สดใส ผู้ชายคนนี้นั่งอยู่บนไม้โยก แล้วมือข้างหนึ่งยกขึ้นมา มีสีหน้าที่สดชื่นแจ่มใส ก็เหมือนกับว่าเพื่อนๆที่เข้ามา ถึงแม้จะเจอเรื่องราวที่เกิดขึ้นกระทันหัน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการงาน หรือสุขภาพ เพื่อนๆก็พร้อมที่จะต่อสู้ พร้อมที่จะฝ่าฟัน สู้สู้ใช่ไหมคะ ดูจากมือกำหมัดพร้อมที่จะสู้ แล้วสู้ด้วยความสบายอกสบายใจ ไม่มีสีหน้าเป็นทุกข์ คือดูแล้วทุกอย่างก็จะสู้ด้วยความสุขสนุกสนาน ภาพต่อมาเป็นภาพของเงินนะคะ เป็นธนบัตรซึ่งมีปีกด้วย ในที่นี้ในภาพนี้ก็เหมือนกับว่าเพื่อนๆตอนนี้ เพื่อนๆมีเป้าหมาย มีสิ่งที่คาดหวัง แต่มันก็ยังเป็นไปไม่ได้ มันก็ความที่คาดหวังมันก็จะหายไป เหมือนกับเงิน เราจะได้แล้ว มันก็มีปีกบินหนีออกไป แต่ถ้าเรามองในส่วนดีก็คือ เงินนี้ที่มีปีก เราอาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนอะไรใดๆเกิดขึ้น เช่น ถ้าตอนนี้ท่านกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้าน จากภาพผู้ชายคนนี้ที่โดนมีฟ้ามีประกายฟ้าลงมา หมายถึงเกิดเรื่องราวกระทันหัน บ้านท่านอาจจะมีน้ำท่วม ท่อประปาอาจจะเสีย เราก็ต้องแลกเปลี่ยนกับเงินนี้ เพื่อไปซื้อของมาบำรุงรักษาซ่อมแซมบ้านใช่ไหมคะ ส่วนบางท่านถ้าเกี่ยวกับสุขภาพ ถ้าท่านมีร่างกายที่ป่วยอยู่ ป่วยอย่างกระทันหัน ท่านก็สามารถนำเงินที่มีอยู่นี้ไปรักษาให้ร่างกายฟื้นคืนกลับมาหายจากโรคภัยไข้เจ็บก็ได้เช่นกันนะคะ เราต้องมองในภาพดีไว้ก่อน ส่วนภาพนี้นะคะ เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง มีหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ในมือก็ถือเค้กชิ้นหนึ่ง มีเค้กวางอยู่บนโต๊ะ ซึ่งเค้ก ที่หน้าเค้กก็มีสัญลักษณ์ของดอลลาร์ใช่ไหมคะ ดอลลาร์เนี่ยเป็นสกุลเงินที่มีค่ามีราคามากเลย ผู้หญิงคนนี้มีท่าที ตักเค้กขึ้นมาอย่าง สดชื่นแจ่มใส ตอนนี้ ท่านอาจจะทำกิจการใดๆอย่างหนึ่ง แล้วประสบความสำเร็จ มีการแบ่งสรรปันส่วนกันอย่างลงตัว มีการทำสัญญา เห็นหนังสือบนโต๊ะไหมคะ ผู้หญิงถือโต๊ะถือหนังสือที่อยู่บนโต๊ะ ก็หมายถึงการทำงานใดๆ มีการเซ็นสัญญา ทำงานอย่างรอบคอบ ผลออกมา ก็ประสบความสำเร็จ มีการจัดสรรปันส่วน อย่างลงตัว มีความ สดชื่น แจ่มใส ดูจากสีหน้านะคะ หมายถึง สีหน้าบ่งบอกถึงความประสบความสำเร็จ ผู้ที่เข้ามาชมแรนดอมวันนี้ อาจจะมีเหตุการณ์ อะไรใดๆที่จะต้อง ตัดสินใจ ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่ง ต้องทำด้วยความรอบคอบนะคะ แล้วสิ่งสำเร็จก็จะเกิดขึ้น ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ เป็นไพ่ที่ ปิดสำรับนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ของ นางฟ้า ที่มีปีกสวยงาม มือข้างหนึ่งถือคทา นางฟ้าใบนี้ บ่งบอกถึง การทำอะไรใดๆที่ประสบความสำเร็จ ทำอย่างเรียบร้อย ทำแล้วมีความสุข สมหวังทุกประการ อย่างคทาที่อยู่ในมือของนางฟ้า ก็จะเป็นตัวที่ชี้ให้ชัด ชี้ชัดว่าเราจะทำสิ่งใด สิ่งต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จ happy happy ค่ะ สำหรับวันนี้ การอ่านไพ่ ก็จบลงอย่างสวยงาม ประสบความสำเร็จนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิป ถ้าชอบ การอ่าน ก็ขอให้ กด ติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ